สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามากิน ลาบเนื้อวัวทำเองจ้า นี่นะคะทำเองเด้อ จะบอกให้ เดี๋ยวจะให้กินนะคะทำเองจ้า อืม เดี๋ยวจะกิน มาเด้อมากินด้วยกัน ยายเราข้าวก็หุงเองค่ะ มีมะเขือ ลิ้นฟ้า อืมทำเองอร่อย เราต้องหั่นเล็กๆ อือหือ แตงกวาด้วย ข้าวยังร้อนอยู่เลย เนื้อวัวตรงสันคอนะ บางคนเขาไม่กินเนื้อวัวเนาะ เรากินได้ทุกอย่าง มาเด้อกินลาบเนื้อวัว ต้องมีน้ำด้วย เพื่อเราจะได้ซด ลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้าสดสด อร่อย อืม มีน้ำด้วยอ่ะ เอาซดน้ำ หอมตะไคร้ ข้าว ที่จริงเรากินไม่หมดหรอกแต่ว่าเราก็ อร่อย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ